นี่นะครับ Pumpkin เรียกอาวุธออกมาเป็น อะไรนะครับเนี่ย อาวุธของ Pumpkin ก็คือสลับ เกราะหมัดข้างหนึ่ง เกราะหมัดข้างเดียว และดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นการตัดสินระหว่างสองคนนี้ครับ
เอาลงไปลงไป ไปไหนก็เดินไป งานว่ะ
กินให้กระดูกข้อต่อกลับมาต่อ
ตาย
กันได้แล้วครับ แต่ทางด้านของ Saitama ก็ไม่น้อยหน้านะเขาใช้ ดาบแล้ว ตอนนี้
อะไร
ตั้งใจจะจบกันในหมัดนี้แล้วนะครับ เออ เออ
นอน
เออ เออ
กันไปเก็บ
มันไม่ตกครับ มันก็จะสู้กันในนะครับ เหมือนเขาจะเจ็บหนักเอาเหมือนกัน เขาก็จะไม่ตายครับ เออ เออ
ผมก็เลยไม่อุ้มเลย
เออ
ปล่อยทิ้งเลย
เออ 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 ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่า Pumpkin เขาจะเกิด เกิดปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ Pumpkin เราจะใช้ท่าไม่ตาย
ไปไปไปลงไปเลย
น่าจะทำลายสนามแน่เลย ดูเหมือนว่า Saitama ก็จะไม่ตายแล้วนะครับ แถม ด้วย แล้วก็เขาน่าทำทำลายเซลล์อมตะ กิน พังกินสามารถกัดได้นะครับ
นั่งสิ
เฮ้ยดูเหมือนว่า Pumpkin จะแสดงพลังที่แท้จริงของเขาออกมาแล้ว มันขยายร่างนั่นเอง พลังนี้ขยายส่วนที่คุณต้องการได้รวมถึงรวมทั้งสามารถขยายได้ทั้งอันได้ด้วย
รับหูรับตาร้องจริงเลยเดี๋ยวก็ตบเลย ไหนอ่ะนี่
หมัดทอง รู้ว่า Pumpkin จะเสียแขนแล้วนะครับ และตอนนี้เราจะทำไงมันแค่แขนเดียว
นั่งเลยนั่ง
แต่ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวแม่
ไม่เอาว่า อ้า
เยอะ
อ้า
ร้อง
อ้า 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 ไม่น่ารอดแล้วครับ เราหนาวครับ โอ้กระจก ผมจะไม่ยอมไปแล้ว ตอนนี้นะครับ สูสีกันอยู่มาก จะขึ้น เขาได้ไปนั่นจะเป็น คนที่ได้เปลี่ยนตอนนี้น่าจะเป็น Pumpkin นะครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้เราต้องลงสถานก่อนนะคนอื่นไม่อยู่
เฮ้ย
แถมงานภาพแปลกๆมันกบอีกด้วย แล้วเขาก็โจมตีอีกครั้ง แล้วเหมือนว่าเขาต้องตัดขาตัวเองทิ้งแล้วนะครับ
ไหนอ่ะ
แต่เรารู้ว่าเขานั้นอึดมาก
ไหน
ต่อให้ตัดขาทิ้งเขาก็ยังไม่ตาย เหลือครึ่งท่อนนี้ไม่ตายเลยครับ เหลือครึ่งท่อนเขายังคงไม่ตายอยู่ดีครับ เขานั้นพุ่งงัดเข้าไป ซึ่งเหมือนจะ ว่า Saitama จะได้เปรียบตอนนี้มีสองแขน
หลับเลย
ไม่มีขา
อ่า
ถ้า ถ้าถ้า Saitama ตายตรงนี้นะครับจะต้องหัวระเบิดนะครับ Pumkin ฝ่ายชนะ เยี่ยมค่ะ